แล้วครับบัดนี้ครับ ฮ้อนเป่า เป่าก่อน <laughs> เป่าแฮง เป็นไดบัด เป็นไดบื้ยนี่ แซ่บ
เดี๋ยวเอาไว้
ครับพี่น้องครับ มื้อนี้สูตรเด็ดครับ หลังจากไปหาหนูมาแล้ว นี่ครับ สิอ่อมหนูเด้พี่น้องครับ สูตรหมอแคนสวนครับ พี่น้องครับ นี่เพิ่นกำลังคั่ว
ผงเหยี่ยว ผงเหยี่ยว
โอ้ย ผงเหยี่ยวมันคือหอมแท้ พุ่นน่ะ
ผงเหยี่ยว
เอ้ย คักคักคัก เพิ่นสิจัดการเองพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิอ่อมแซ่บๆ ให้กินมาเด้
ขาวจันทร์
ป๊าด หีดหีดเอา
โอ้ย หีดเด้อเนาะ
ใส่มันไหม หีดเอาเด้อ
เอาอยู่แล้ว
ปาดที่โถ มันคือโพดแต่ว่า พุ่นน่ะ โอ้ย ใส่ไหมพี่น้อง
อันนี้เอาถิ่มซะก่อน
นี่ยังละถิ่ม
เอาของเฮา ของเฮา รับเลย
โทรศัพท์
รับ รับ
ตาสวนไปรับนะลูก
ผู้ใดน้อว่าซั่น
โทรศัพท์เข้ามา เอา กำลังคั่วอยู่พี่น้อง กำลังสับเป็นตอนแม่นบ่
ฮัลโหล เออ นางวางไหน
สับเป็นตอน
ว่าเอาใส่ตัว
ไว้ ก็ไล่กันนะเนาะ
ข่อยต้องเอาเด้
ใส่มันของแซ่บตัว
โอ้ย มันบ่กินแนวตายเบี้ยดอก
โอ้ย หนูมันก็กิน
ตาหนูสิเนาะ โอ้ย ไล่แล้วนี่
สิตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ย วิธีสูตรเพิ่นเฮ็ดนะพี่น้องครับ สูตรหมอแคนสวน อ่อมหนู อ่อมหนูสูตรหมอแคนสวนครับ สิแซ่บจังดังจัง
อ้าว
เบิ่งกัน อยากให้มาอยู่มากินพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับ บ้านก็สมัยเก่า
ฮัลโหลพี่นาง
เพิ่นเฮ็ด
ผู้ใดน้อนี่เนาะ แม่นจ้า คุณพ่อ มาแม่กินอ่อมหนูจ้า เอาออกมาโลด เป็นหยังสิบ่มี บ่เคยตั๋วจักเทื่อ เห็นบ่
ผู้ใดอะ อาเจ๊กเต มา มาครับ มา
เอาไปให้อันพ่อเว้า
ตัวนี้กำลังฟักไว้ซื่อๆ เด้ พันได้กินเด้นี่ อ่อมหยังก่อเพิ่นว่า ครับ
บัว บัว เพิ่นเลี้ยงอันนี้หลายหลาย จับแม่มันตรวจเนี่ยเป็นหยังไง
เออ
แม่งกินนู่นท้อง
<laughs> โอ้
หลายแต่ไอ้สวน
เตี้ย จักแล้วบ่ฮู้จัก
เอาเว้ากับหัวหน้าแน่นั่น
เอาหัวหน้า
อืม
มามามาหัวตะไดเดี๋ยวนี้มา
<laughs>
มันบ่มีอันหนู
เอาสามมื้อก็ได้คือกันเพราะว่าขังไว้ก็มี
อืม ใจบ่วงมาไว้เนาะ
ใจบ่วงไว้เนาะอย่าได้เป็นร้อยเนาะใจบ่วง
อืม
ว้ายเนาะ มื้ออื่นผมมีเข้าไปอยู่ มื้ออื่นผมมีเข้าไปอยู่บอกแกนะ
เสียตกฟองในโทรศัพท์ โทรศัพท์ก็โอ้ยใส่ดู
บ่หาเก็บแม่งกินนู่นไปอันนั้นอัน
เบิ่งพี่น้องโทรศัพท์ครับ
น้องใหม่นี่
โทรศัพท์หมอแคนสวนดังระดับประเทศนี่หมอแคนดังระดับประเทศนี่เบิ่งโทรศัพท์ครับนี่ ซัมโป้มือนี่ไงครับ เบิ่งโป้มือผมรถนี่ เบิ่งดู โอ้ยสิโทรแต่ละเที่ยซ้ำบักสลิงปิงนี่แหม โทรศัพท์ก็ได้บักสลิงปิง <laughs> อ้าวติดตามสูตรอ๋อมหนูเพิ่นครับเพิ่นกำลังสับอยู่พี่น้องครับ
เอาป้าแม่งกินนู่น
สิแซ่บส่ำใดมาจังมาเบิ่งได้เป็นตาแซ่บอยู่เพิ่นเฮ็ดนี่ครับสูตรนี่เพิ่นเฮ็ดเด็ดๆเลยครับ ครับพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งสูตรอ๋อมหนูของหมอแคนสวนครับพี่น้องครับ อันนี้คือล้วนเนาะ
ล้วน
อันนี้ล้วนไว้ครับ
ล้วนไว้
นี่หนูเฮาสับแล้วเฮามาล้วนให้มันสุกๆบ่แม่นล้วนหรอกข้างไว้ให้มันสุกๆเนาะแม่นบ่
ล้วน แม่น
ใส่เครื่อง
ใส่เครื่องได้บัดนี้
ใส่เครื่องไป
ตำแล้ว
ตำแล้วติ
ตำแล้วเนี่ย
มีหยังแน่นี่ครับอาจารย์
มีข่ามีใบบัก กูดใบบักเวอร์
ใบบักเวอร์ใบบักเวอร์ก็ใส่ติ
ห้วยแซ่บกว่าใบบักกูดเด้
ป้าตัว
เออแล้วก็ตะไคร้
สูตร ตะไคร้พี่น้อง
อีหยังเขาใส่
สูตรนี้ใส่ใบบักเวอร์ครับ
บัดนี้สิใส่เด้บัดเคียง
ปาด
ลงนี่เลย
แต่บ่ทันได้ใส่ก็แซ่บแล้วนี่หอมมันมีกลิ่นหอมหรอไหม โอ้ยเสียงขูดโคกไหม
ให้มันเล่าใจ
อื้อหือ
มือกุกได้ว่าหั่น
แม่นบ่
หลาน สอนมาพระเจ้าเรียนมา ได้ไปยุคกุกประเทศนอกก็ได้
ติ
เลยได้เฝ้าไปส่งพี่น้องส่งน้อง จงไปออกมาไหม
สิออกมาใหม่อยู่เนาะ
เออได้กลัวได้ป่ะเนี่ย
ผัดปาดพี่น้องครับ
อันนี้ของสวนท่องได้ดิ
สวน
บ่แม่นสวนท่องได้ของสวนท่อง
สวนนั่นมาสวน
สวนทอง
สูตรหมอแคนสวนครับพี่น้องครับ
ของสูตรหมอแคนสวนสวนทอง
ใส่หยังใส่เครื่อง
ใส่
ผงชูรสใส่ไป
ยัง
ผงชูรสพันธุ์ใส่ครับพี่น้อง เอาเฮามาเบิ่งผักดูบัดนี้อาจารย์เฮา
นะ
ผักเฮามีหยังแหน่
ยาผักอ่ะ
ผักครับพี่น้องครับ
เฮ้ยเบิ่งผักด้วย บักเขียบักเขีย
บักเขียใส่บักเขียนะมันบ่
ไว้ใส่ความตัว บ่ใส่บ่มันออมเด้ บักเขีย
เป็นตาแซ่บของเราครับพี่น้อง
แล้วก็
สูตรอ่อมหนูหมอแคนสวนครับพี่น้องครับ
แล้วก็ อันนี้ผักกันจอง
ผักกระจองก็มีเนาะ
ครับผักกันจองผักกันจองต้องใส่ก้อนเด้
หืม
ผักกันจองมันสิสุกไงต้องใส่ก้อน
เอามันสุกง่ายเด้ล่ะ ใส่บักเขียตัวเนาะบ่แม่นติ
เขียใส่ก้อนพะย่า
เอาเจ้าก็บ่เห็นอัน
อ้าวสูตรใดเนาะบัดนี้คือว่า
มันนำกันนั่นล่ะ
สูตรผักขั้นจอง สุกยากก็สูตรบักเขีย
มันนำกัน
สูตรหมอแคนสวนนี่บักเขียสุกยากก็ผักขั้นจองเด้พี่น้อง
แม่น
นี่สูตรเล่าครับเล่าว่าสิใส่ผักขั้นจองก่อน แต่ว่าเปลี่ยนใจแล้วล่ะใส่บักเขีย ใส่บักเขียก่อนครับพี่น้องครับ
น้ำกันนะ
สูตรเพิ่นเฮาต้องเสียเพิ่นเด้เพราะว่าเฮากินสูตรเพิ่นมื้อนี้ครับ
ฟังครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งไว้โลด เบิ่งเต้าหูดูตาตา
เอ้ยเป็นตานายครับมื้อนี้ครับ
อย่าจะพำเพียอย่าจะตะเลิดตะเลิด ต้องเบิ่ง
มันสิบ่แซ่บมันบ่
มันสิบ่แซ่บ
ครับผม ตามสูตรอาจารย์เนาะ มื้อนี้ตามสูตรอาจารย์ครับ
โอ้ผู้ใดมันซอยคักแท้
อย่าใส่หมดเด้อ
โอ้ใส่หมดบ่ได้ดอก
ไปบักเขียนั่นก่อนแน่เถอะ
บักเขียสิใส่อยู่แม่
สูตรเพิ่นสูตรเพิ่น
สูตรเด้อครับสูตร
มื้อนี้สูตรหมอแคนสวนครับ
การปรุงพี่น้อง
เออ
บางอันปรุงไปแล้ว ผงชูรสก็ใส่ไปแล้ว น้ำปลาร้าก็ใส่ไปแล้ว จักน้อยหนึ่ง
เอาซีมเบิ่งก่อนแปง
เออ
ใส่ให้ใส่กัน
น้อยเดียวบีบแห้งๆโลด เดี๋ยว
นี่แหละครับ สูตรอ่อมหนูหมอแคนสวนครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าคนแต่ที่แรกพุ่นพาได้เซาคนอยู่ครับพี่น้อง บักเขียสุกไปบู้คนดูหลายโอ้ซีมแล้วครับบัดนี้ครับฮ้อนเป่า เป่าก่อน <laughs> เป่าแห้งเป็นไดบัด เป็นไดบื้ยนี่ แซ่บ
เดี๋ยวเอาไว้ดีซะก่อนนะมันให้มันปวดปุ๊บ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 แล้วก็ชิมอีก
เออ
ผมทุรสประหันได้ละลายอยู่
เออเอาเฮาจังมาติดตามอีกพี่น้องครับเพิ่นว่าเฮ็ดอุกอุกไว้ก่อนไว้เด้
มีการใส่ผักครับ
ครับพี่น้องเพิ่นสิใส่ผักเด้พี่น้องครับบัดนี้ครับโอ้ยบัดนี้เนื้อมันได้ที่แล้วเนาะ โอ้ของแท้มันบ่นี่
ของ
ถือกินอยู่แม่นบ่
จาม
ถือกินเนาะถือกิน
อันบ่จามนะบ่มันของแท้
จามไปทางหนึ่งเด้อจะจามมาทางพี่ นี่ครับใส่ผักแล้วครับ ผักอีตูไทยผักกะเพรามันบ่
ครับ มีผักอีตูไทย
ผักกระจองอยู่หันเฮาบ่ใส่อีกมันบ่
บ่ครับมันหลายเกินควร
คันใส่อีกนี่ผมย้านผมกินบ่ได้อยู่เพราะว่ามัน
เพราะว่ามันเป็นซุปเปอร์หนูซุปเปอร์ผัก
สีเหลียวบ่เห็นตัวหนู โอ
นะค้รับ
ยครับพี่น้องครับ
ครับ
ใส่ละหนู
อันอยู่ทางล่าง
โอ้ยขวดขึ้นมาดู
ครับผม
โอ้โหเห็นแล้วครับพี่น้องครับ
ฝน
น่ากินมากครับพี่น้อง
ฝน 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 ผมจะให้มัน
สูตรนี่บ่ธรรมดาเด้ครับพี่น้อง
ผักลงอยู่ ให้ผักลงอยู่แต่ล่าง วันนี้ให้มันฟดขึ้นให้บัดนี้ อืบขึ้นบัดนี้ก็พี่น้องเอ้ย
บ่อยากเว้ามันบ่
บ้านทมบ่คือบ้านเป็ด
บ้านทมเป็นหยังคือบ่คือบ้านเป็ด
มันบ่คือกันกับบ้านทมกับบ้านทมบ้านเป็ดกับบ้านเป็ด
ติ เลยบ่คือกัน
เลยบ่คือกัน
โอ้
คือบ้านไผ่กับบ้านขี้เหล็ก
ติ
คนบ้านไผ่น่ะของใหญ่แต่รูเล็ก
ติ
คนบ้านขี้เหล็กของเล็กๆแต่รูใหญ่
ว้าย สร้างว่าเถอะ
เอ้มันคือกัน
สิไปอยู่บ้านใดล่ะ
เขาไปอยู่ช่องเหมือนกูบ้านโลด
<laughs> อ้อมหนูมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว บ้านนี้ที่ได้น้อยมันอันปลาร้ามันบ่อันนั้นปานใดนั่นเดี๋ยวมันเสีย
ครับพี่น้อง
ชื่อเสียงมันอยู่นะ
เด็ดของเพิ่นนี่แม่นหยังพี่
มีข้าวคั่วข้าวคั่ว
อาจารย์ใหญ่ครับ เขาคั่ว
ข้าวคั่ว
โอ้ยสูตรนี่ครับ
ใส่เดี๋ยวมันจีเหนียวมันจีเวลาเขาตัวเกิดมามันจีเหนียวตึง
โอ้ยนี่ครับ
มันจี เป็นอร่อยเลย
สูตรพิเศษของเพิ่นครับนี่คือข้าวคั่วครับ
นี่ข้าวคั่ว
ต้องใส่ข้าวคั่วเด้พี่น้องเอ้ยอ้อมหนูนี่ครับ นี่แหละครับบ่ใส่บ่ได้ครับของแท้มันอยู่หม้องนี้
ของแท้อยู่มึงนี่ครับ
นี่สูตรเพิ่นครับ
เ
ใส่ข้าวคั่วบาดนี้โอ้ยบาดนี้
ฮ้ย
ปรุงเลยบาดนี้โอ้ยสุดยอด
เดี๋ยวอย่าเป่าเด้อ อีกน้อยหนึ่ง
ใส่หยังอีกเนาะบาดนี้เนาะ
น้อยหนึ่ง
ปรุงบ่เซาจักเที่ย
น้อยหนึ่ง
โอ้ สูตรไหนนี่ พี่น้องเบิ่งครับแม่นหยังนี่
ขมจักน้อยๆ
ขมจักหน่อย โอ้ยดีงัวครับพี่น้อง จอบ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  เอาละนี่ครับสูตรของอาจารย์สวนครับ ออมหนูใส่ดีงัว ย่างจังเลยครับพี่น้องครับ
เลยไป
ฮะได้เวลาไป
ได้ไม่ได้แล้ว
โอเคเวลาเฮาสิปรุงสิกินแล้วครับพี่น้องครับ
หา เลย สิกินแล้วบัด
มาบ้านนี้ครับ เอาครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องกินอ้อมหนูน้ำกันพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ยังแซ่บแล้วบ้านหมอแค่สวนกำลังตักมา
ผักแล้วบัด เฮ้ย
เอามาอาจารย์เอามาเอามาเอามาตักมาตำบักหุ่งกับยังจังเลยพี่น้องเผ็ดคัก ว่าล่ะบูเว้ย
มา
ปลาเขียวปลาก้าง
มาเลยบัด
อืม
ตำแก้วบักฮุ้งตำแก้วบักฮุ้งอ่ะ
ต้องคือ
ให้ก็เกาเยอะ
ดูอยู่ บ้านเป็นจังได
อืม
เป็นได
ขี้มูกขี้ตาแตก
เป็นไหน
กินทั้ง
เอ้
แซ่บ
เอ้บ้านนี่
มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
พี่น้องเอ้ยมาเด้อ
กินน้ำกันบัดนี้อ้อมหนู
หมูแซ่บแซ่บ
จังไม่จิแปวมาใบอีกกู
เออ
กุละจักเด้อกุละ
โอ้ โอ้ยเอ้ยเขาทายแล้วบัด ถือปากแล้วบัด หอมพี่น้องเลยบัด
แก้วครับแก้ว
ตำบักหุ่ง
แซ่บก็เกาอีหลีตัวนั้นนะ
แก้วรวดนะ
มันป้าไปเลย
กอดรอยก่อน
โอ้ยพี่น้อง
เป็นไง
เผ็ด
ที่เนี่ยเบ็ดเสร็จ
ปาดข้ามเขาทีนั่น
ครับ
เอาเลยจัดเลยให้
ปาดข้ามเขามาข้ามไง
ตัว
คนน้อยๆมา
เอาก็
ของแบบนี้แหละไม่แซ่บ
อันนี้น้อยได้เนี่ย
ฮะ
น้อย
เตี้ย พี่น้อง สูตรของหมอแคนสวนนี่ไม่ธรรมดาครับ แซ่บอีหลี ผักข้าวจอง ผักข้าวจองครับ
มากว่าได้กิน
ลูกให้หยังมันลูกไว้ค่ะ
กินน้ำ
อันจิ้มจะแรกแล้วเป้าอื้ออะ
อืม
อันจิ้มจะแรกแล้วก็แซ่บแล้วเป้าเบา
อืม
มากินก่อนมาที่ จังบ้าน
มันมีฟักสาง
ตำบักหุ่งใส่ปูดอง
แล้วตำหลาย
จำได้บ่
ตำหุง
อันนั้นไม่เคยเหยียบเลย
เนี่ย
กินได้หมด
ไม่ค่อยจะไม่ค่อยแซ่บไม่ได้ยำดูนะ
โอ้
โอ้ย
ท้องไปอ่ะ
กินข้าวแรง
เอาอันนี้ก็ห่อนป่ะ
กินข้าวแรง
ก็บอกว่ามันไม่เคยเหยียบ
ทงหน้าบ้านหมอแคนสวนพี่น้อง อ้อมหนูมื้อนี้ครับสุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ
สุดๆเลย
ยอมรับฝีมือเพิ่นเลยเฮ็ดมื้อนี้ครับ สูตรนี้ครับ
เนี่ย
แม่งกัน เก็บใส่
บอกมาเขาว่า
มาจูดเลย
มึงผักก็
ผักข้าวจอง
แซ่บ แซ่บอีหลี แม่บ่เคยกินอ่อมหนูเลย
จ้าป้าไป เราจะไม่ให้กินจ้ะ
บ่ ผมว่าได้กินครั้งแรก
เจ๊แรก
ในชีวิตอ่ะ
ต้องเผ็ดต้องฮอด
โควิดตาย เพราะว่ามันเผ็ดพี่น้องเผ็ด
มันสิซดร้อนๆเย็นก่อน
เผ็ดตำบักหุ่ง เผ็ดตำบักหุ่งหมอแคนสวน
แต่มาหุ้งก็แซ่บให้ อ้อมหนูก็แซ่บ
แล้วอ้อมหนูนี่บ่เผ็ดครับแต่ว่าแซ่บครับ
มันจัดได้อยู่
ปาดโถ่
ไอ้ขวาแบบพริกหน่อยเลย
เอามีพอ ปาดเบิ่งดูใส่จะค้ำดู
ตาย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 
เนี่ย พริกหน่อย
เอาหมด
มาแซ่บเนี่ยเทิงเผ็ด
เอาหลายๆหน่วยก็ได้ กินหน่วย
ครับตั้งน้ำมาเลี้ยงไว้ก่อน
<laughs>
ไปกินเขา
โยกไปใส่ทั้งหมดวะ
นั่นน่ะตัวกันน่ะ เอาตัวพุ่นมาก่อน
ว่าสิกินบักพริกหน่วยนี่ให้ตักน้ำมาเลี้ยงไว้ติ
อันก็จะกินข้าวครับน้ำ
โอ้ เอา
ไปกำ
สิไปอ้อมไปหยังแต่หนูนี่คือว่ากินข้าวกับน้ำ
ไปกินกับเจ้าก็กินข้าวน้ำตาแล้วเลย
อีหลีเด้บ่ธรรมดาเด้แซ่บเทิงแซ่บเทิงเผ็ด บางนึงน่ะมันอ่อนปลาร้า
เออ
บัดนี้สุดๆเด้
ไปหู
ถ้าแม่นในนั่นได้กินโอ้ยแต่เดี๋ยวโตนเนาะแกก็ไปก่อนจ้ะ
ไปบ่คือเพียงคนบ่
เอาเด้ยายเฮากินเผ็ดจังซี่บ่
บ่แล้วบ่
นี่ เนื้อจำเด็ดเจียว
ปาดข้ามเขาพี่น้องเลย <laughs>
มัก
ใจเยอะ
ใส่
เนี่ยของหมัก
เนี่ย
ใจ
ปวด
อื้อฮอน
หนูตัวนี้ก็แต่แม่นสิได้บุญหลายหน่อยเนาะ
ยำถือยำคือแตกเกาะ
เครื่องฮอน
ทั้งเป็ด
เครื่องเบ็ด
เปิดพัดลมมาแน่
พัดลมหยุดไหน
โอ้ตูดมากกว่าลบ
<laughs> พอมาพริก
เป็นไปบ่ได้ดอกสายบ่ฮอด
อย่านึ่งเท้าเจ้าก็ยับออกมา
เอาพัดลมแหม่ตูดมากแหม่
หันไปเฮ็ดให้แม่มึง
เอาพัดลมตูดมากแหม่
แม่มึงยับนัก
หัวเข่าแม่ หัวเข่าหัวเข่า
แต่ซ้ำนี่กับซ้ำนี่ละ
สิว่าจังได๋อีกล่ะบัวนี้
เสียปังหำเสีย
กดทำไม
อย่าปักกัน
ปัง
เสียปั๊บแม่ลูก
พอมาบักพริก นะพัดลมเปิดเข้าไปอีกน้อยโอ้ตกลม
โอ้ยโอ้ย ตูดพัดลมขึ้นไปพุ่นแย่กูตูดไปทางตะวันตกว่ะ
เนี่ย
โอ้เย็นแล้วบัด
บักพริกส้มเนี่ย
เอาไปเลย
มันจะสายจะบ่เก่งเท่าไหร่
ซื้อมาหลายไปแล้ว นี่ไปนี่แหละ
เด็ดแห้ง
โอ้ยไปบอกมาได้เลย
เนี่ยบ่บาทที่นี่
ข้ามเข่าเบิ่งพี่น้อง มันจะแซ่บเนาะ ไปเห็นหมอแคนสวนกินข้าวมื้อนี้รู้สึกว่า ต้องกินข้าวต้องหาแนวกินแท้พี่น้อง หิว
โอ้ยให้กินเขาว่าแซ่บให้มาเบิ่ง
ไปกินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่งหมอแคนสวนกินครับ
มา หรอ เด้อ
อืม
เบิ่งการยำ
เป็นว่าบ่ยาก อะไรสวนบ่ไปปรุงปลาแดกมัน แดกนี่
งูแล้ว งูแต่ทั้งนี้ว่า บ่ถึงงูเลยที่ ผักมันหลาย
แม่นอยู่อ่ะ
ผักมันหลายเด้ที่แรกมันได้เสียกันเด้
อืม
ผักเข้าไปใส่ผัก อันปลาแดกธรรมดาปลาแดกบ้านเฮาเจ้เยี่ยมเยี่ยมเจ้ เพื่อเข้าใจตามมันจบแล้ว
อืม อันนี้มันปลาแดกกัน
เออ
ขวดเนาะ
ขมอำลำ ขมอำลำเพราะว่าเฮา ใส่ดีงัว
ขมบ่เนี่ย
ขมน้อยหนึง
ผม พอดีพอดีเลยพอดีแซ่บเลย
แต่ว่าคัน ใส่ผักกระเดา
จะบ่แม่
คันผักกระเดาห้องพื้นแห้งคักไป
ถ้ามันก็เอาไปเอาพักกันเราอยู่คู่ตาก่อยกำลังอันงามๆก่อยตัดเงามันออกไหม
เออ ห้องพื้นโอ้ยยังจังเลย
โอ้ยดูต้นเห็นไหม
โอ
บ้ัดอุ่นเห็นไหม
ก็นั่นแหม่ นั่นแหม่น้องเอามานี่แหม่
เอ้ย
น้องเอามาแม่อยู่ใต้ตารางนี่แหม่
อันนั้นยอดมันอันนั้นยอดมันได้อยู่อ่อนๆนี่นี่นี่
โอ้เก่งเจ้ ป้อนยังแต่กินบ่ได้แล้วล่ะดิอิ่มทั้งอิ่มทั้งบักบกบักบกจน
อันนี้ยังบ่ปากบ่ออก
มื้อนขายผมเด้อโบเอ้ย
บอกบ่ได้ผ้าเปียก
ผมบ่คือแล้ว
เอา พี่น้อง
เป็นไงเนี่ย
<coughs> คลิปนี้ สูตร อ่ออมหนูหมอแคนสวน สุดยอดที่สุดครับพี่น้องครับ
ของไผ
คลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวนท่องหน่อยวิชา
ของโตพี่นั่น
วันนี้มาเยี่ยมอาจารย์สวนครับพี่น้องครับ
ครับ
ครับพี่น้องสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ